เขียนได้แล้วเว้ยรอบนี้เว้ย10 ตันได้แล้วดิ ส่วนนี้ ตัวให้หมดเลย ฮัลโหล มูเด้อ เมายางทีดิ10 ตันได้ดิ ฮะ ปือแล้ว ทุกที่ทุกที่มาเอาทุกที่นี่เห็นไม่มาเอาแล้วนี่ แล้วกูค่ายเขาอยู่ที่นี่ โอ้ยตั้งเป็นนี้เลยแล้วเรื่องไกลก็เรื่องไกลเลยควรก็ควรเลยมึงเจ้ารับเจ้าเถอะมึงต้องรับเลย ฮ่า ย่ำเลยวันนี้กู ฮ่า ลาบย่ำเลยกูกันปันนี้กันมันมาไม่เอาปันนี้ เจ้าในรับเลยมั้งวะ เลยดิ อ๋อนี่อ่ะกูจะหน่อยรักรีโวเสร็จดิฉันตัวมั้ยเดี๋ยวไปคอกซิ่ง มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม รับตัวประเทศยางปาล์มช่วยเลย ตัวเลยตัวเลยตัวเลย ฮัลโหลนี่จ่ายเตโกตนาไหมครับ ใช่ครับใช่ครับ พอดีว่าส่วนยางผมมียางเป็น10 ตันได้ครับแต่ผมเก็บเสร็จแล้วที่ครับไม่มีใครมารับ มันไกลครับไม่มีใครมารับนักกันขึ้นควรกัน ผมเป็นนั้นมารับมาก็ผมอยู่ไกลกันได้ อ๋อสบายมากพี่ไม่ใช่ปัญหาครับ รับหมดครับพี่ไม่ว่าจะขึ้นควรไปไกลแค่ไหนรับหมดครับ เยอะใช่ไหมพี่ไม่ใช่ปัญหาครับเยอะ ทุกหนักสบายครับของผมโอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวผมเสร็จส่วนนี้เดี๋ยวผมไปให้นะพี่วันนี้เลยพี่ โอเคครับผม ไว้ใจได้เลยพี่ โอเคครับเดี๋ยววันนี้จัดการให้ครับไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะรถของผม The Bag กอกซิ่งเครื่องอึดทนขนได้เยอะสบายอยู่แล้วครับพี่โอเคครับครับผม <laughs> พูดในเหมือนคุณนายนะพี่โอเคครับครับเจอกันครับพี่โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคได้งานเลยเหรอ ไป ลุยกันต่อ ไปรับงานก่อนเสร็จวันนี้แล้ว โอเค let's go วางไป รถรีเหล่าว่าของมันวะ งานมารับเจ้าอื่นไม่งานรักเจ้า อยากเล่เหล่ารักที ชุบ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  ชุบชุบล้มเร็วล้มเร็ว ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวนพี่อยู่ตรงไหนครับอยู่ข้างบนครับสวนอยู่ข้างบน บนกวนนู่นเหรอ ควรกับควร อ๋อไม่ก็สูงเท่าไหร่พี่คันนี้ ไม่มีปัญหาเครื่องมันแรงอึดทน เรื่องคนได้เยอะไม่ใช่ปัญหาของผมทำไมเจ้าอื่นไม่รับอ่ะพี่ ปกติก็มีแหละคนรับแต่ว่าคนรับมันบอกว่าขาดทุนรถมันกินน้ำมันเห็นว่า แล้วก็ยางของสวนผมอ่ะมันบอกว่าขึ้นควนสูงแรงรถมันขึ้นไม่รอด ก็เลยเห็นในโฆษณาของคุณนั่นแหละผมก็เลยโทรเข้ามาดูไม่คิดว่าคุณจะมาจริง ของผมไม่ใช่ปัญหาพี่คันนี้ประหยัดน้ำมัน ตามที่โฆษณาไว้เลยที่พี่เห็นในโฆษณาแหละประหยัดน้ำมันผมใช้มาตอนนี้ผมก็รับเหมาทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าใครจะจ้างไป คนปาล์มหรือว่าคนยางได้หมดเลยเน้นหนักๆครับพี่ว่าผม สั่งคันนี้มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นสร้างตัวพี่มันก็ต้องแบบนี้เนาะโอเคพี่วันนี้ของพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่มีปัญหาขึ้นควรใช่ไหมพี่ ควรไม่มีปัญหาเครื่องของผมมันแรงอึดทนอยู่แล้วไม่อืดแน่นอนทุกหนักก็ไม่อืดพี่โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้พี่โอเคพี่ วางมันคุณวันตาบางวะ ไม่แน่นอนที่จะขึ้นกับยาง โอเค เสร็จแล้วครับพี่ ฮะ เสร็จแล้ว โอ้ สุดยอดเลย ไหนมึงจ่ายรถได้ว่าเถียนมารับกี่อย่างเพื่อนกูวะไหนขี่บัวกูอะไรที่ รถผมเหรอ คันนี้เลยพี่ผมมาเจอคันนี้เลย
Hilux Revo กระบะตอนเดียว เป็นรถกระบะคู่ใจเดอะแบกเพราะเครื่องแรงอึดทน คนเยอะใช้ขับเพื่องานบรรทุก เข้าสวนปาล์มเข้าสวนยางก็ลุยได้สบาย ยางจะหนักสักแค่ไหนก็แบกได้สบาย ไม่อืดมั่นใจผ่านตลอดด้วยขุมพลัง เครื่องยนต์ 2.8 GD Super Power ที่มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย ไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือสวนปาล์มก็สบาย
เหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัวอยู่แล้ว ว่าพานนัดชุดถอดคันนี้ร้อย
Wow.
ทีหลังมารับเราเนาะ โอเค ขอบคุณมาก สุดยอดจริงๆเลยไอ้ลักรีโวเซ็ตลิเจนตัวไม่นี่ พานนัด โอ้ย นั่นเลยกูมัดเปล่าเลย